สวัสดีค่ะนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้เรียนคลิปเกี่ยวกับการแยกประโยคไปแล้วนั้นนะคะวันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดกัน ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดนะคะก็จะมา ทบทวนความรู้กันสักเล็กน้อยนะคะ ประโยคมีด้วยกัน2ชนิดนะคะประโยค2ส่วนและประโยค3ส่วนประโยค2ส่วนประกอบด้วยประธานส่วนขยายประธานกริยาส่วนขยายกริยา ส่วนประโยค3ส่วนก็จะเป็นประธานส่วนขยายประธานกริยาส่วนกรรมส่วนขยายกรรมส่วนขยายกริยา ชนิดของประโยคนะคะอย่างที่บอกข้างต้นนี่คือประโยค2ส่วนและประโยค3ส่วน ประโยค2ส่วน ที่ประกอบด้วยก็คือผู้กระทำก็คือประธานนะคะกริยาก็คือการกระทำ ตัวอย่างประโยค2ส่วนก็คือ เช่นเต่า คลาน เต่าเป็นประธานคลานเป็นกริยา ส่วนประโยค3ส่วนนะคะก็ประกอบด้วยประธานเป็นผู้กระทำกริยาคือการกระทำและกรรมคือผู้ถูกกระทำ ตัวอย่างของประโยค3ส่วนเราปลูกต้นไม้เราเป็นประธานปลูกเป็นกริยาต้นไม้เป็นกรรม เดี๋ยวเรียนลองมาแยกประโยคดูนะคะว่านักเรียนสามารถแยกได้ไหม มักกะโทปลูกผักกาดในสวนมักกะโทเป็นประธานคนสัตว์สิ่งของเป็นประธานได้นะคะกริยาคือการปลูกกรรมคือผักกาด ในสวนคือขยายกริยาขยายการปลูกนะคะคุณแม่ซื้อผลไม้หลายชนิดมาจากตลาดคุณแม่เป็นประธานซื้อเป็นกริยาผลไม้ถูกซื้อคือกรรมนะคะคำว่าหลายชนิดเนี่ยขยายกรรมขยายผลไม้ว่ามีลักษณะหลายชนิดส่วนขยายกริยาจากตลาดขยายคำว่าซื้อนะคะว่าซื้อมาจากที่ใด ประโยคที่3คุณพ่อของฉันดื่มกาแฟร้อนทุกเช้า คุณพ่อเป็นประธานนะคะประโยคนี้มีส่วนขยายประธานให้เรียนจำไว้ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ตามหลังประธานอยู่หน้ากริยาให้มันไปอยู่ส่วนของขยายประธานทันที ในที่นี้คือคำว่าของฉัน ขยายคำว่าคุณพ่อของคุณพ่อนะคะกริยาคือการดื่ม กรรมคือกาแฟ คำว่าร้อนขยาย กรรมขยายกาแฟมีลักษณะความร้อนมีความร้อนนะคะส่วนขยายกริยานะคะขยายคำว่าดื่มเป็นคำว่าทุกเช้า ประโยคที่ 4 นักเรียนทุกคนสวมเสื้อสีขาวสะอาดในวันเปิดเทอม นักเรียนเป็น ประธาน ทุกคนอยู่ระหว่างประธานและกริยานะคะ ตามหลังประธานอยู่หน้ากริยาคือส่วนขยายประธานคำว่าทุกคนขยายคำว่านักเรียน สวมคือกริยากรรมคือเสื้อ สีขาวสะอาดขยายคำว่าเสื้อให้บ่งบอกให้รู้ว่าเสื้อมีลักษณะเป็นสีขาวสะอาด ในวันเปิดเทอมขยายคำว่าสวมขยายคำกริยานะคะ ทีนี้เรามาลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ นักเรียนว่าจะเข้าใจเพิ่มขึ้นไหม ข้อที่ 1 ตอนที่ 1 นะคะ นักเรียนอ่านประโยคที่กำหนดให้แล้ววิเคราะห์ว่าเป็นประโยคชนิดใด ให้นักเรียนเขียน เราได้สมุดไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนไปเขียนลงในสมุด นะคะ ลอกแต่โจทย์ แล้วก็เขียนคำตอบที่คิดว่าถูกเพียง1ข้อเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องเขียนทั้งหมด โจทย์ก็คือแม่สายบัวแต่งตัวค้าง เป็นประโยคกี่ส่วน 2 ส่วนคือมีทั้งประธานกริยาไม่จำเป็นต้องมีกรรม ถ้าเป็นประโยชน์3ส่วนคือมีประธานกริยามีกรรมครบเลย เพราะฉะนั้นแม่สายบัวแต่งตัวค้างเป็นประโยคกี่ส่วนคะ ข้อ 2 เหมือนเดิมนะคะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเป็นประโยคกี่ส่วน ข้อ 3 เส้นผมบังภูเขา แบ่งให้ถูกนะคะ มีประธาน มีกริยา มีกรรมไหม ถ้าไม่มีกรรมก็ต้องเป็นประโยค2ส่วน ถ้ามีกรรมก็เป็นประโยค3ส่วน เลือกเพียงข้อเดียวนะคะ เขียนโจทย์แล้วเลือกเป็นข้อเดียว 4 สุนัขจนตรอก 5 ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ข้อ 6 นะคะ ตอนที่ 2 นักเรียนอ่านประโยคที่กำหนดแล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกที่สุด เพียงข้อเดียว นะคะ กลิ่นหอมของดอกไม้โชยมาจากสวนข้างบ้าน โจทย์ก็บอกว่าข้อใดเป็นประธานของประโยค ประธานคือผู้กระทำไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือสิ่งของนะคะ เลือกคำตอบเพียงอันเดียว 1 ก็จะเป็นกลิ่นหอม 2 ดอกไม้ 3 สวน 4 ข้างบ้าน ข้อ 7 กลิ่นหอมของดอกไม้โชยมาจากสวนข้างบ้านโจทย์เดิม แต่คำสั่งเขาบอกว่าข้อใดเป็นส่วนขยายประธาน ส่วนขยายประธานครูบอกแล้วว่าจะตามหลังประธานอยู่หน้ากริยานะคะ หาประธานให้เจอ หากริยาให้เจอ แล้วหาคำที่มันอยู่ระหว่างกันกับประธานกริยา มันจะกลายเป็นคำคำนั้นคือขยายประธาน ข้อ 8 กลิ่นหอมของดอกไม้โชยมาจากสวนข้างบ้าน ทีนี้หากริยา กริยาของประโยคคือข้อใด ข้อ 9 กลิ่นหอมของดอกไม้โชยมาจากสวนข้างบ้าน อันนี้โจทย์เขาบอกว่าคำว่ามาจากสวนข้างบ้านทำหน้าที่เป็นส่วนประกอบใดของประโยค หน้าที่ใด ประธานใช่ไหม ขยายประธานหรือเปล่า กริยา ขยายกริยา หรือกรรม หรือขยายกรรม นะคะ นักเรียนแยกให้ถูก สุดท้ายข้อ 10 กลิ่นหอมของดอกไม้โชยจากสวนข้างบ้าน ประโยคข้างต้นเป็นประโยคชนิดใด เป็นประโยค2ส่วน 3ส่วน ประโยคที่ไม่มีประธาน ประโยคที่ต้องมีกรรม เลือก1ข้อนะคะ งานที่ครูให้ทำนะคะ 10 ข้อนี้แบบฝึกหัดให้เรียนลอกลงในสมุดขอเน้นย้ำ เขียนให้พออ่านออกนะคะ ทำให้เรียบร้อย ขีดเส้นให้เรียบร้อย ด้วยปากกาแดงนะคะ เขียนแค่โจทย์กับข้อที่นักเรียนคิดว่าถูกต้องนะคะ เขียนวันที่คลิปลงด้วยนะคะ จะได้ทราบเรื่องอะไร เรื่องแบบฝึกหัดการแยกประโยค เขียนโจทย์เลือกคำตอบนะคะ เป็นจำนวน 10 ข้อ ลงในสมุดค่ะ เรียบร้อยแล้วนักเรียนคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ